สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการธรรมะเปลี่ยนชีวิต ช่องที่เราจะมาร่วมกันเรียนรู้ เข้าใจ และใช้ธรรมะในการเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นอย่างแท้จริง วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ลึกซึ้ง และเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังเหนื่อยล้า กำลังเจอกับปัญหา หรือแม้แต่คนที่กำลังไขว่คว้า หาความสงบในใจ หัวข้อในวันนี้คือ เมื่อเรารู้จักวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลาย จิตใจก็จะเบาเหมือนขนนก ทุกสิ่งที่เคยเป็นปัญหาจะกลายเป็นเรื่องธรรมดา โอวาทธรรมจากท่านพุทธทาสภิกษุที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งยิ่งนัก เรื่องเล่าจากชีวิตจริง ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ผมมีโอกาสได้ฟังเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าเดือน เธอเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาที่มีเป้าหมายเหมือนใครหลายๆคน อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่เธอก็มีบางอย่างที่ทำให้จิตใจเธอไม่เคยสงบเลยสักวัน เธอยึดมั่นในความสำเร็จของตัวเองแบบที่ต้องเป็นอย่างที่วางไว้เท่านั้น บ้านหลังนั้นต้องได้ภายในอายุ สามสิบ รถคันนั้นต้องเป็นยี่ห้อที่เธอใฝ่ฝัน และเมื่ออะไรๆมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด เธอก็เริ่มโทษตัวเอง โทษคนรอบข้าง โทษโชคชะตา ความทุกข์สะสมโดยไม่รู้ตัว จนเธอป่วยเป็นโรคเครียดและซึมเศร้าเบื้องต้น แต่วันหนึ่ง เธอไปฟังธรรมะของท่านพุทธทาสภิกษุที่เปิดอยู่ในสวนโมกกรุงเทพ ขณะนั่งรอรถไฟฟ้า ท่านพูดไว้ว่า ความทุกข์ไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มาจากใจที่ไปยึดมั่นกับสิ่งนั้นต่างหาก คืนนั้น เธอกลับบ้านและเขียนคำนี้ลงในสมุดโน้ตเล่มเล็กๆของเธอ วันต่อมาเธอลองฝึกไม่ยึดมั่นกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ทีละน้อย ไม่บังคับว่าชีวิตต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แค่หนึ่งเดือนผ่านไป เธอพบว่าใจมันเบาขึ้นมาก การวางไม่ใช่การยอมแพ้ ธรรมะของท่านพุทธทาสไม่เคยสอนให้เราหนีปัญหา แต่สอนให้เรารู้ว่า สิ่งที่เรายึดมันคือภาระ ยิ่งเราแบกไว้ ใจก็ยิ่งหนัก การวางจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเลือกที่จะไม่แบกในสิ่งที่ไม่จำเป็น ยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนเราถือถุงที่เต็มไปด้วยหิน แรกๆอาจยังไหว แต่ถ้าถือไว้นานๆ ต่อให้หินเบาก็ทำให้เมื่อยจนชา ใจของเราก็เช่นกัน ถ้าเรายึดมั่นในความสำเร็จ ในภาพลักษณ์ ในอดีต หรือแม้แต่ความทุกข์ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เราหนัก และเดินหน้าต่อไม่ได้ ในทางจิตวิทยามีแนวคิดอันหนึ่งน่าสนใจมาก เรียกว่า resistance creates suffering หรือความต้านทานทำให้ทุกข์เพิ่ม มนุษย์เราเวลาปวด เราไม่ได้แค่ปวด แต่เรากังวลกับความปวดนั้น เวลาทุกข์ เราไม่ได้แค่ทุกข์ แต่เรากลัวว่าทุกข์จะอยู่กับเรานาน ความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ ความคิด ความคาดหวัง จึงเป็นเหมือนการเติมไฟในกองไฟเดิม แต่ถ้าเรายอมรับสิ่งที่มันเป็นแล้วปล่อยมันไปได้ ใจเราจะเริ่มเบา เหมือนเอาน้ำมาราดไฟ ไฟก็ค่อยๆ ดับลง ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง มีชายชราคนหนึ่งอายุ แปดสิบ ปี อาศัยอยู่คนเดียวกับรูปถ่ายของภรรยาที่เสียไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ทุกวันเขาจะจ้องมองรูปนั้น น้ำตาไหล และพูดซ้ำๆว่า ทำไมเธอจากฉันไปเร็วขนาดนี้ เขาไม่ยอมเก็บรูปถ่ายนั้นเข้ากรอบใหม่ แม้จะร่วงโรย ขอบรูปจะแตก จนหลานชายมาหาและถามขึ้นว่า ตา ทำไมต้องทรมานตัวเองขนาดนั้น ชายชราตอบว่า เพราะตากลัวว่าถ้าตาไม่ร้องไห้ ตาจะลืมเธอ หลานชายยิ้มและพูดเบาๆว่า การวางความเศร้าไม่ใช่การลืม แต่เป็นการให้ความรักนั้นได้อยู่ต่อในรูปแบบที่ไม่เจ็บปวด เมื่อเรารู้จักวาง ใจก็จะค่อยๆละจากการเกาะเกี่ยวสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ วางไม่ได้แปลว่าไม่รัก ไม่ใส่ใจ แต่วางคือการยอมรับสิ่งที่เป็น แล้วเดินหน้าต่ออย่างเข้าใจและเบาสบาย เหมือนขนนกที่ปลิวอยู่ในลม มันไม่ใช่เพราะขนนกไม่มีค่า แต่มันรู้จักปล่อยตัวให้ไปตามธรรมชาติ และเมื่อนั้นแหละครับ เราจะพบว่าทุกสิ่งที่เคยเป็นปัญหา มันอาจยังอยู่ แต่ใจเราไม่ได้ทุกข์กับมันอีกต่อไป หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะเปลี่ยนชีวิต เราจะกลับมาพร้อมธรรมะที่เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนชีวิต และเปลี่ยนใจให้เบาขึ้นอีกครั้งในตอนต่อไป ขอให้คุณมีวันที่ใจเบาเหมือนขนนก สวัสดีครับ